กำลังไป
เอารถแล้วก็
ไอ้ยาไอ้เหี้ยเสี่ยวคุยลงตัวพวกมีปัญหาแก๊งมึงไงควาย
ห่อได้ห่อเลยห่อได้ห่อเลย
ยา
ห่อได้ห่อมาก่อนเลยเร็ว
เอ้ย
ตำรวจเยอะนะตำรวจเยอะ
หนึ่ง
แล้วห่อมาแล้วใช่ปะโอเคสวยครับนาย
ใช่ครับนายห่อมา
ไอพี่มันไอ้นี่กด limit กับมันอะ
เหมือนได้คนพี่คอมมั้งพี่
ตำรวจระวัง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 ตำรวจ ระวังตำรวจ
หน้าศพหนึ่ง
เฮ้ยฟังมึงขึ้นไปเอามึงขึ้นรถให้หมดแล้วไปเอารถฟังกูไปเอารถทุกคนฟังกูไปเอารถทุกคนใครที่นั่งอยู่กับเพื่อนมึงไปเอารถทุกคนเพราะมันไม่มีรถกลับมึงไปเอารถทุกคนเลยไป ใครที่มาแล้วมึงไปเอารถทุกคนเอารถมาเดี๋ยวกูดูไว้ให้เดี๋ยวกูดูไว้ให้เอารถทุกคนมันไม่มีรถกลับไอ้พวกโง่เนี่ย
อยู่ไหนกูมาแล้ว
อยู่แลนกลางแลนกลางแลนกลาง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่ไหนกับในเมืองหรือว่าให้เล่นนอกเมืองครับพี่
ล็อกรถด้วย
นอกเมืองดีกว่าไหนในเมืองตอนนี้กำลังเดือดเลย
อุ้มนอกเมือง
ครับได้ไหนกับ
เลือดออกมานอกเมือง
ล็อกรถด้วยล็อกรถด้วย
โอ้มันอยู่เบิ้มเลยมันอยู่กันเบิ้มเลย
ให้มันกดเคสตำรวจ
เฮ้ยกูดูให้อยู่มึงดูไว้นะมึงดูไว้ดูมัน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 ไว้มีเทสลาสีขาวคันนึงพวกมันอยู่บนรถมึงเตรียมกระทืบมันดิ
ที่ไหนนะพี่อาเธอร์
เทสลาแถวแลนกลางเวทเทสลาแถวแลนกลางนั่งสองคนมึงเตรียมกระทืบมันดิ
นี่ตัวนี้มันไม่มีรถนะ
พี่ยูอยู่ไหนวะพี่ยูอ่ะ
ฮาคิใช้ได้นะ
อยู่แลนด์มาร์คใช่ไหม
ใช่แลนด์มาร์คดูมันไว้มันไม่มีรถกลับมึงไปเอารถทุกคนเลยมึงได้เปรียบตอนเนี้ย
พี่ยิงยางมันไว้พี่ยิงยางมันไว้
รออยู่นะ
ตำรวจทุกคนยังมีใครยังขาดตกอยู่ว่า
มันไปรับมันไปรับเพื่อนแล้วมันไปรับเพื่อนเอารถแล้วมันวิ่งเอารถแล้ว
เรามีคนอุ้มแล้วใช่ป่ะผมจะได้กลับบ้าน
มี
ไปเอารถที่ไหนพี่วังพี่มาไปเอารถที่ไหน
ไม่ยังอยู่ตำรวจ
มันอยู่กับตำรวจให้มันอยู่กับตำรวจไว้ให้มันอยู่กับตำรวจไว้เดี๋ยวมันเดินกลับเดี๋ยวเรากระทืบมันทีเดียวมึงอยากขับรถโฉบมันเดี๋ยวมันเอาปืนยิงมึงเดี๋ยวมันกระทืบมึง อย่านะจำไว้
คาสิโนนะระวังไปรับเพื่อนมันนะ
ดูไว้มันจะมีตัวโฉบเทสลาสีขาวมองง่ายๆเลยเทสลาสีขาว
มันเอารถมารับเพื่อนแล้วมันเอารถมารับ
เพื่อนนะตามดูดีๆนะมันมาเบิกรถหลายคันนะ
เฮ้ยมันเอาได้นะถ้ามันรับเพื่อนอ่ะ
ไอ้รถสี่มึงเล็งรถสี่ไว้เล็งรถสี่ไว้เล็งรถสี่ไว้เล็งรถสี่เห็นป่ะ
มันยังไปไหนไม่ได้นะเว้ยมันไม่มีรถกัน
เออพวกมึงมาพวกมึงมายังพวกมึงมากันยัง
รอรถสี่แล้วรอรถสี่
โอเคโอเค
กันยังไม่ครบเลยมาครบเลยมาเยอะเลยน้อยมาก
กูฟังกู มึงเล็งรถสี่ไว้มึงเล็งรถสี่ไว้มึงจับรถสี่ไว้กูไปหาพี่ยูแป๊บนึง จับรถสี่ไว้สี่ประตูอะไอ้เหี้ยรถอะไรวะน่ะ คันนั้นน่ะ
ขึ้นรถกำลังไล่เรียกคนขึ้นรถหมดแล้วเนี่ย
เริ่มขึ้นรถแล้วนะ
แตกหน่อยอยู่แล้ว
มึงฟังต่อให้มันเริ่มขึ้นรถยังไงมึงก็ทืบมาได้เล็งรถสี่ไว้
เซตเล่นบ้านกับบ้านนะเพื่อนอุ้มเยอะ
รถสี่ไว้เล็งรถสี่ไอ้เทล่าออกเทล่าออก
เริ่มออกแล้ว
เลนข้างเลนข้างมันจะไปเบิกรถมันจะไปเบิกรถสเตเดียมทุกคนไปเบิกรถสเตเดียมมึงมาดิมึงมาดิมากระทืบมาดิ เดี๋ยวมันก็ตามช่วยเพื่อนมัน
ได้ยิงก่อนเลย
เสียออกแล้วรถเสียออกแล้วรถเสียออกไปทางหน้าสนอหน้าสนอ
มึงกระทืบดิมึงกระทืบมันดิ
หน้าสนอ
ไปที่เดียวกันไปที่เดียวกันไปที่เดียวกัน
รถเสียรถสี่ก่อนรถสี่ก่อนนั่งกันสี่คน
มึงกระทืบรถสี่มึงกระทืบรถสี่มึงกระทืบรถสี่มึงกระทืบมาเลยสี่คนสี่ตัว
ไกล
กระทืบมาดิ
ก่อนจะไปไกลเพื่อนไม่อยู่ใกล้
มาชนไปไกล
เพื่อนอะไรมาแจ้งเพื่อนอะไรมันจะร้องไห้
เดี๋ยวดู
มันแจ้งมันจะร้องไห้มันจะร้อง
คืนศพได้มันเฮตรงหน้าตู้ปลาที่เพิ่งห่อหลัง
ตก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 
สี่วนอยู่แลนด์มาร์กนะแลนด์มาร์กกำลังตรงไปสอนอ
ตกแล้วตกแล้วตก
มีมาเชมีของแดงให้มาเชเล่นดิ
มีเขา
ไอสัตว์ตรงนี้กระทืบมันคนละส่วนกันมาลองเฮียอะไร
ลองแล้วมันลองแล้วมันลองแล้วมันลองแล้วไอ้กบนี่ก็ลองแล้วไอ้รถ
ไอ้มึงลองเฮียอะไรสัตว์นี่คนละส่วนกันไอ้ควายมึงลองเฮียอะไรไอ้โง่ลองเฮียอะไรไอ้ควายกูกระทืบตรงนี้แล้วมันผิดเฮียอะไรเฮียบาสไอ้เฮียควายไอ้โง่ลองเฮียอะไรมึงไอ้เฮียควายฮะลองเฮียอะไรไอ้เฮียควาย
เออ มึงอะ หูจะแตกไอ้สัตว์ หูไม่ดี หูจะระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้มึงลองกระทืบมาต่อเลยมึงลองกระทืบมาต่อเลยมึงขึ้นรถดิมึงขึ้นรถดิมึงกระทืบมึงแน่ไอ้เฮียบาสไอ้เด็กเฮียรถดิมึงขึ้นรถดิกูกระทืบมึงแน่ขึ้นรถดิกลัวเฮียอะไรกลัวไอ้สัตว์มึงกลัวไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เด็กเฮียความแม็ก
ใครเอาศพไปเอามาคืนในไหนเหรอ
เยอะนะโรงพยาบาลเพื่อนโดนเยอะนะโรงพยาบาลเพื่อนโดนเยอะ
บ้านขอตรงตู้ปลา
ตรงตู้ปลาครับนั้นไหนก็ตรงตู้ปลาไงไหนไปคืนเขา
โรงพยาบาลเพื่อนโดนเยอะหลังลีที่ห่อหลังลีทุกเคสอ่ะ
ทำไมเพื่อน
ทิ้งไปเลย
ต้องค่าหลังลีนะพี่แชท
ใครไว้สัตว์
ไอ้ลูกพังนะลูกพังนะลูกพังอุโมงค์โรงพยาบาลนะลูกพังอุโมงค์โรงพยาบาลมึงมาอุโมงค์โรงพยาบาลให้หมดดิมึงกระทืบไปดิมึงชนมาดิ
มาแล้วเป็นเนินนะเว้ยระวัง
ไอ้อาเห็นเปล่า
หูกูจะแตกไอ้เหี้ยด่ากันโอ้โห ไม่มีใครยอมใครเลย
นอกศพไปคืนมัน
ไอ้พี่อุโมงค์โรงพยาบาล
มันเห็นอ่ะ
ผมเสร็จ
บัมไปมึงบัมมึงบัมไป
นะตู้ปลานะตู้ปลานะ
มึงบัมไปมึงบัมไปมึงบัมไปไล่มึงบัมไป
เราอยู่หน้าตู้ปลาเราอยู่หน้าตู้ปลา
มึงบัมไปมึงไล่มึงบัมมันไป
เราแย่เนี่ยแย่ตั้มสีขาวเนี่ยปัญญาอ่อนคุยรถกิ๊กก๊อกไอเด็กเหี้ย
มัวจัดใจเย็น
ไอ้สัตว์
มันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันหลุดมันมั่วแล้วเฮ้ยมึงอ่ะ ห้ามมึงห้ามไปบ้ามึงอย่าไปบ้ามึงอย่าไปบ้ามากน้องมีสติ
มันหลุดจะหลุดจะหลุด
มันเริ่มเอ่อแล้วตอนนี้มันเริ่มเอ่อมาแล้ว
หน้าตู้ปลาหน้าตู้ปลาเหมือนเดิมหน้าตู้ปลาเหมือนเดิมมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วหน้าตู้ปลาเหมือนเดิมเฮ้ยคนมีปืนมึงยิงมาดิตัวที่มานี่เรามึงไม่ต้องไล่ชนมันแล้วไม่ต้องไล่ชนมันมึงกลับมากลับมากลับมาปล่อยมันใครมีปืนมึงยิงมาดิตัวที่มาโฉบเราเมื่อกี้นะ มึงโฉบมันพอ
ไหนนายกอยู่ไหนวะ
ขยับแล้วทุกคนขยับแล้ว
ไฮเวย์
เฮ้ยไฮเวย์ไฮเวย์มาดิมาดิ
จับต้นจับตัวช้า
จับตัวช้าจับตัวช้าเทล่าเทล่าขาวเทล่าขาวพังเทล่าขาวพังเทล่าขาวพังเทล่าขาว
ตลอครับวันนี้เอามันเล่นได้หรอมันเล่นได้หรอตลอ อันนี้มันโลแบ็กนี่ตอนยกบอกมันจะคืนศพไม่ใช่หรอ
ใช่ก็ผมบอกว่าผมจะคืนศพผมตะโกนแล้วแล้วก็ยิงทำไม
อันนี้อะไรนี่พวกนี้มันกลับมาเพราะว่าวัวเป็นคนสั่งให้มันกลับมาเอง ให้นายกเรียกนายกให้เขามาคืนศพหน่อย คืนถึงศพหน่อย มึงวางศพไปเลยแล้วมึงให้ตลอไปเรียกไอ้นี่มาเลย
เรียกนายก
เรียกนายกแล้วว่าคืนถุงศพให้คนที่โดนอุ้มเลยครับ อันนี้เอาอุ้มมาจะคืนได้เลยครับ ไม่มีปัญหา
ได้ครับได้ครับ พี่ตีพี่ตีขึ้นรถพี่ตีพี่ตีพี่ตี
ไม่คือที่ไหนอ่ะ
คืนนี่ไงคืนกับไอ้ไนท์ก็พอแล้วครับเราก็พอแล้วเอาไปแล้ว
โรงพยาบาลมาด่วน
หลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลเยอะ
กำลังไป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 มาแล้ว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 เออมึงเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยกูชุบให้
โอ้ยสัตว์ สวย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 เพื่อนนี่เพื่อนตาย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 
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
กูชุบเพื่อนแล้วนะกูชุบเพื่อนแล้วนะชุบเพื่อนแล้วนะกูชุบเพื่อนแล้ว JK เล่นต่อ JK เล่นต่อพี่ผักเล่นต่อพี่ผักเล่นเล่นเป็นจุดชุบหน่อยพี่ผักพี่แก๊ปเล่นไปพี่แก๊ปเล่นไปพี่สวยไปเป็นจุดชุบหน่อยพี่ผักพี่ JK ชุบเพื่อนนี่เพื่อนตายตรงนี้เยอะเพื่อนตายตรงนี้เยอะเพื่อนตายตรงนี้เยอะเพื่อนตายตรงนี้ชุบเพื่อนนี่ใครเกิดมาชุบเพื่อนต่อ JK JK ชุบเกิดมาชุบเพื่อนต่อนะ JK ทำที่อะไรมึงไอ้ที่
ตั้งโชว์เดี๋ยวพี่ชุบเองนะไปเลยไปเลย
ชุบเพื่อนนี่ JK JK
ไอ้ก็ชุบเยอะก็ชุบเยอะปิดตัวชุบหน่อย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 
คุยอะไร
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ไหนช่วยพี่
เกิดที่เกิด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 กูชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้วกูช่วยบอลกูช่วยบอลกูช่วยบอลอยู่รีบายเพื่อนรีบายรีบายกูช่วยบอลอยู่กูช่วยบอลอยู่รีเพื่อนนี่มันจะหมดแล้วเยอะมันจะหมดแล้วเดี๋ยวเองชุบไม่เยอะชุบไม่เยอะชุบไม่เยอะเดี๋ยวเองชุบไม่เยอะมันชุบแล้วมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเองเยอะไอ้บอลขึ้นบอลบอลขึ้นไอ้บอลไล่น้ำสนับบอลสนับสนับบอล ทำไมบอลสนับหน่อยบอลนี่ไงนี่นี่ตรงบ้านเราบ้านเราเลียเยอะเลียเยอะเพื่อนเลียเยอะเลียเยอะไม่ได้คนเยอะเลียเยอะเลียเยอะเลียเยอะ
เปิดหาคีดิมึงต้องเปิดหาคีดิมึงต้องเปิดหาคีดิมึงต้องเปิดหาคีดิเปิดดีอ่ะหาคีดีอ่ะเปิดดิ มึงไหวมึงก็เปิด
เจเจเสี่ยวด้วยเจเสี่ยวเจเสี่ยวสู้นะครับงานนี้เพื่อไอ้เหี้ยเซิร์ฟตัวเดียวนะครับ ป่วย ทุกคนนะครับหมารับใช้ไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
เดี๋ยวพี่ไปไล่เคสเพื่อนแล้วนะ
ไม่หยุดนะตลอดไม่หยุดนะไม่หยุดนะไม่หยุดนะ
เพราะว่าตรงนี้ตำรวจอยู่แล้วไม่น่าโดนอะไรหรอกตำรวจเยอะ
ชุบไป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 
สนามบินล่าง
แต่ละคนนี่แบบโอ้โหไอ้สัตว์
เรียกรถมาคันนึงอ่ะ
skill ปากนี่บวกล้านนะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ใครแต่ชุบแล้ว
โอ้โห
พี่ตามไม่เจอมีปัญหาแล้วกัน
ตำรวจอยู่บ้าน
skill ปากบวกล้านจริงๆอะ
แถวบ้าน
เฮ้ยมันตีเพื่อเราตายตรงหลังรถหลังรถขาวน้องหลังรถขาวหลังรถขาว
หมารับใช้เหี้ยเซิร์ฟควยเอาหน่อยไว้เจเจเพื่อนเมีย
หลัง
เว้ยยังพูดไม่เต็มไหนหลับอะไรอะไร
เฮ้ยตลอไม่เจ๋งว่ะ ตลอตาดีจัด
เบลล่าเว้ยเบลล่าเว้ย
มาต่อมาต่อมาต่อ JK JK ขึ้นรถ JK ขึ้นรถ JK ฟังกู JK ขึ้นรถ JK เดี๋ยวเราขึ้นมาต่อเดี๋ยวพวกควายนี่ต่อครับ JK มันไม่ไหวเหี้ยแต่มันเหลือ
เฮ้ยตลอตาดีมากเลยนี่ยอมรับเลยนะตาดีจริงเว้ย เนี่ยแม่งสุดยอด ตาตลอไม่งตาดีมากไอ้เหี้ยนั่นปาดแบบปาดแล้วมันเก็บแล้วมันวิ่งไปเลยนะตลอไปตามจับได้อะไอ้เหี้ยกูยอมใจเลย แล้วมีเพื่อนโดนอุ้มนะพี่ไปดูก่อน
จับไอ้โง่โดนจับมาไอ้โง่ นี่โดนจับได้มึงมาลุมด่ามาดิมึงมาลุมด่าไอ้เหี้ยตัวที่โดนจับได้มึงมาลุมด่ามาดิเด็กเหี้ยน่ะ ไอ้ควายเด็กเหี้ยโดนจับไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เด็กเหี้ยสมองน้อยโดนจับไอ้เด็กกระจอกไอ้ควายไอ้เสี่ยว
เพื่อน
มารวมกันก่อน
เพื่อนเราที่โดนคือเท
ให้มารวมตรงแลนมารวมตรงตู้ปลาดิมา
ไอ้เธอโฟกัส
ตู้ปลาตู้ปลา
เยอะนะจับเยอะนะจับเยอะ
จับเยอะ
มาลงตู้ปลามาลงตู้ปลา
ลงตู้ปลามา
กระทืบมาต่อเดี๋ยวกระทืบมาต่อเรามาได้มีฮาคิมึงฟังกู
กูขอคนนึงเอายากันให้หน่อยดิ
เธอไอเธอสั่งการต่อเลยเธอให้รวมไหน
อะไรมาเจอตู้ปลาถอยมามึงทำอะไรได้มึงถอยมาดิ
อยู่ไหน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 
ตู้ปลาตู้ปลาพี่ตู้ปลาตู้ปลา
ตู้ปลาให้หมด
พี่ไม่อยู่นะพี่ไม่ช่วยเคสเพื่อนนะพี่ไปดูเคสเพื่อนก่อนนะ
เฮ้ยมันขับออกไฮเวย์มันขับออกไฮเวย์มึงเห็นเปล่ามันขับออกไฮเวย์ ไฮเวย์ขวามึงขับมาดิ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 มันขับออกไฮเวย์ขวามันหนีเพื่อนมันติดคุกเยอะ มามึงตามมามึงตามมามึงออกไฮเวย์ขวามาทุกคนเลย
มันก็ต้อง
ไฮเวย์ขวาไฮเวย์ขวา
ตอนนี้พวกเราอยู่หลังโรงพยาบาลใครยังไม่มา
ไฮเวย์ขวาพี่พี่สมพี่
ไหนไหนไหน
ไฮเวย์ขวาไฮเวย์ขวามันออกนอกเมืองเยอะพี่พวกมันโดนจับเยอะ
ขับตามไปดิ
มาหนีแล้ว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 
แล้วมันหนีแล้วมันโดนจับเยอะไอ้เหี้ย ฟังกูนะไฮเวย์ขวาไฮเวย์ขวา
พี่ขับใจเย็นพี่ชมกันเองเนี่ยโหล
ครับมามาฟัง
วันนี้ไดมอนด์แซนสู้ไม่ไหวนะเว้ยเดี๋ยวเรารวมไหนไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกูไม่
ตรงยาวพี่มันตรงยาวมันตรงยาว
ไฮเวย์ขวายาวๆเลย
คุกเหรอ
คุก
หรือเปล่า